สบายดีพี่น้องสบายดีจักซ่องสบายดี finland มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาลิ้นนำหมาพี่น้องหมาตัวนี้นะหูความหูความเดี๋ยวสิมีอันนี้ อันนี้คือของเล่นทะนางเด้อเบิ่งหน้ามัน เกียมพร้อมขนาดเลยสายตาจับจ้องสายตาจับจ้อง ไปใส่แล้วมาเด้อมาเด้อดึกแล้วเด้อนี่เด้อถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องที่ดึกให้เบิ่งนะเอาเอาไปแล้วไปแล้ว เบิ่งเพนลิ้นละถ้าเบิ่งตอนนี้ ดึกไหมเฮาให้เฮาแกล้ง ให้เฮาแกล้งไป สลาดขนาดหมาตัวนี้นะมันท่ามันท่าเห็นไหมมันนะหนึ่งสองสามเดี๋ยวมันจะเอามาให้ เดี๋ยวมันจะเอามาให้อีเด้อเห็นบ่มันดึกมาให้ <laughs> ความขนาดโย้ยอือว่าตืดตือหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสาม <laughs> มันดึกมาให้ละเอาไว้นี่เด้อเอาไว้นี่เด้อเอาไว้นี่เอาบ่เอาไว้ตัก เอาบ่มาเอาคันสิเอานะแน่บ่ <laughs> คาบไปแล้วก็เอามาวางให้เฮาให้เฮาดึกไปเว้ยเบิ่งหน้ามันเบิ่งหน้ามันมันสลาดขนาดไอ้หมาอันนี้มันสลาดลอยน้ำก็เก่งเก่งมาเอามาวางไว้นี่เอามาวางไว้นี่เด้อนี่อยู่นี่เอาบ่นี่มาเอาไหมเอาบ่นี่นะมาเอาเร็วเอาบ่นี่ตุเลยตุเลยตุเลยดึกมาแหวอีกหางก็อาบน้ำนำกันแล้วเดี๋ยวเส้นเบิ่งบรรยากาศด้วยพี่น้องพูนงามบ่นี่บรรยากาศเดี๋ยวเราก็มาเล่นกับหมา หมาขี้ดื้อ นี่เว้านำบ่ได้ว่าเขาอยากเล่นนำเพิ่น เว้ยเว้านำบ่ได้ว่าเขาอยากเล่นนำเพิ่น นี่ ดึกไปก็นี่ ต้องดึกไปไกลย้านมันเมื่อยพี่น้อง นี่ ดึกไปแล้วก็ดึกไปแล้วก็เอากลับมาให้เฮา ดึกไปแล้วเด้อเบิ่งมันจะเอากลับมาอีก นี่ มันเอากลับมาอีกแล้ว โอ้เจ้านี่โอเค พอแล้วเด้อพี่น้อง พอสำนี้ก่อนคิดว่าหมาน่าจะเมื่อยละ เห็นบ่แต่ว่าตายังจับจ้องบอลของเล่นนี่อยู่ ยังอยากเล่นอยู่ น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวมันจะเมื่อย มามาจับมือแน่จับมือ จับมือจับมือ <laughs> จับสองมือโอเคพี่น้องบายบายเย้ยบายบาย บายบาย เอาไป บายบายเนี่ยมาจับสองมือจับสองมือ มาจับมือ เอาจับมือบนนี่ จับแล้วก็เลวบุรีนำดอก